สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนที่ได้ลงทะเบียนเป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ในช่วงต้นปี 65 ที่ผ่านมานะคะ ใครที่สนใจลงทะเบียนผ่านสำนักงานสลากกินแบ่ง ก็ตอนนี้เขาได้เปิดให้เช็ครายชื่อได้แล้วนะคะ ที่เว็บไซต์สลาก80.net นะคะท่านผู้ชม ใครอยากรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ไหมคะที่จะนำรายชื่อไปแรนดอมก็เพียงแค่ท่านนำหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ไปกรอกนะคะ แล้วก็เช็คสิทธิ์ได้เลยค่ะว่ามีสิทธิ์หรือไม่นะคะ ก็ใครได้รับสิทธิ์ก็ขอให้โชคดีนะคะ มีรายชื่อเข้าไปสุ่มนะคะ ก็ทางสำนักงานสลากก็ได้บอกไว้นะคะ ว่าวันที่ 10 สิงหาจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆ อัปเดตเกี่ยวกับสำนักงานสลาก Yexayaeaja Channel จะนำมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ แล้วก็ผู้จำหน่ายสลากที่อยู่ในกลุ่มสลากด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja Channel ด้วยค่ะ